สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ใบตองจะพาทุกคนไปเที่ยวงานวัดค่ะงานวัดนี้ไม่ได้อยู่ในวัดและเราก็ไม่ต้องเดินทางไปที่วัดแล้วนะคะแต่งานเนี่ยเขาจะมาหาเราถึงที่แต่ตอนนี้ใบตองบอกเลยว่าขอเดินเล่นในงานวัดก่อน
แม่ รีบซึมซับบรรยากาศให้เต็มที่เลยนะน้องใบตองเพราะเดี๋ยวจะพาไปพูดคุยกับคนที่รวยได้จากกิจการงานวัดที่สืบทอดมาจากครอบครัวเดี๋ยวนี้เนี่ยมันยุคไทยแลนด์ ห้าจี งานวัดเขาก็ขึ้นห้างกันแล้วล่ะครับให้คนได้เดินทางมาย้อนวันๆกันได้ง่ายขึ้น
ตอนที่มาจับธุรกิจเนี้ยต่อยอดจากคุณแม่อะ
ค่ะใช่
ทำไมอยู่ดีๆถึงตัดสินใจมาทำ
คือสมัยเนี้ยคนไปเที่ยวงานวัดน้อยลงอาจจะด้วยข้อจำกัดอะไรหลายอย่างก็เลยมีความคิดที่ว่ามีไอเดียว่าแบบเอ๊ะทำไมเราไม่ยกงานวัดมาให้เข้าถึงผู้คนได้ง่ายขึ้นก็เลยเป็นที่มาของคอนเซ็ปต์ที่ว่างานวัดที่ไม่ได้อยู่แค่ในวัดเลย
ใช่ ค่ะ
สมมติเอิร์ธจัดงานวันเกิดที่บ้านเอิร์ธอยากจะเอางานวัดไปไว้ที่บ้านทำได้ไหม
อ่ะ
ใช่ได้
คือมีครบวงจรทุกอย่างแต่ราคานี่มีค่าบริการยังไงบ้าง
ง่ายๆเริ่มต้นที่อาหารขนมอะไรพวกนี้ค่ะน้ำตาลปั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคาต่อวันเราคิดอยู่ที่ หกพัน บาทต่ออย่าง
หกพันบาทต่อวันต่ออย่าง
ต่อวันต่ออย่างส่วนของซุ้มเกมอะค่ะ
ค่ะ
ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย
เจ็ดพันห้านี่คือได้กี่เกมคะ
ต่อหนึ่งเกมต่ออย่างอ่าต่อหนึ่ง
หนึ่งเกมต่อหนึ่งวัน
ก็เลือกเอาจะเอาเกมอะไร
วัน ใช่ส่วนของเครื่องเล่นนะคะ
ค่ะ
พวกชิงช้าม้าหมุนรถไฟเด็กอะไรพวกนี้ค่ะบ้านลมสไลเดอร์ก็เริ่มต้นที่หมื่นต้นๆ
ค่ะ เมื่อกี้ที่เอิร์ธบอกว่าตามแบบงานวันเกิดยกไปได้ไหมงานแต่งยกไปได้ไหมเคยไปจัดงานแบบงานแต่งงงแต่งงานอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ผมมีก็คือผลงานสร้างชื่องานแต่งคุณเอ๋คุณป๋อเอาไปจัดแบบดาดฟ้าโรงแรมไปจัดตามโรงแรมตามห้างงานคอนเสิร์ตไปหมดเลย
ค่ะ ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศต่างประเทศก็เคยไปมาด้วย
อุ้ยต่างประเทศก็ไปกำไรดีไหมคะ
ค่ะ พออยู่ได้นะคะเบื้องต้นกำไรเราประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้นทุนเรามันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือส่วนแรกคือส่วนที่สร้างอุปกรณ์ขึ้นมาเครื่องเล่นต่างๆนะคะส่วนที่สองก็คือเป็นค่าขนส่งติดตั้งรื้อถอนส่วนแรกลูกค้าคิดว่าลงทุนทีเดียวจริงๆไม่ใช่เราต้องมีการปรับปรุงอะไรแบบให้สภาพดีพร้อมออกอีเวนต์ตลอดเวลา
ค่ะ ใช่ใช่ งานแบบว่าเอาแบบพีคสุดๆเลยนะที่เคยได้รายได้มา
ต่อปี
ใช่
ก็แค่ประมาณสิบห้าล้านค่ะ
โอ้
สิบห้าล้านบาทนี่ไม่ได้เรียกแค่แล้วล่ะครับคุณอ้อเพราะไอเดียการยกงานวัดไปจัดที่ไหนก็ได้แบบครบวงจรนี่แหละครับที่ทำให้คุณอ้อหาเลี้ยงปากท้องให้กับทุกชีวิตในครอบครัวกว่าสามสิบชีวิตได้แต่กว่าจะประสบความสำเร็จได้แบบนี้สมัยก่อนเนี่ยเขาเริ่มต้นจากคุณตาคุณยายและก็ไม่ได้ชีวิตสบายแบบทุกวันนี้นะครับ
ก็คือสมัยก่อนนะคะเริ่มจากรุ่นคุณตาคุณยายเลยอะค่ะจูงมือกันไปขายขนมในงานวัด
อ่า
เป็นพวกผลไม้แช่อิ่ม
ค่ะ
ขนมไข่นกกระทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเขาก็เลยมาออกซุ้มร้านยิงปืน
มารับช่วงต่อจากคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ช่วงไหน
ก็คือต่อจากคุณตาคุณยายจะเป็นคุณแม่ก่อน
ค่ะ
คุณแม่เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นรุ่นแบบบุกเบิกแบบจริงจังเลยค่ะ
อ๋อทำจริงจังเลย
ใช่พอต่อจากร้านยิงปืนมาคุณแม่ก็เริ่มออกเครื่องเล่นต่างๆชิงช้าม้าหมุนรถไฟบ้านลมสไลเดอร์ก็กู้หนี้ยืมสินมาเขาผ่อนเข้าไปเรื่อยคุณแม่ก็แบบต่อยอด
ค่ะ อ๋อเหรอ
ก็เพื่อขยายธุรกิจออกไปเรื่อยๆ
ใช่
ต้องบอกว่าสมัยนั้นเนี่ยงานวัดนี่บูมมากๆเลยล่ะครับจัดเมื่อไรที่ไหนก็ได้รับการตอบรับจากผู้คนทุกพื้นที่แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปจากงานวัดที่จัดอยู่แค่ในวัดก็เริ่มมีบริษัทรับจัดอีเวนต์หรือ organize สนใจมาจ้างเอาเครื่องเล่นของคุณแม่พี่อ้อไปลงตามงานต่างๆเรียกว่างานเนี่ยล้นมือเลยทีเดียวจนพี่อ้อสงสารจึงเป็นเหตุให้เริ่มเข้ามาช่วยคุณแม่ดูแลกิจการเริ่มต้นด้วยการส่งอีเมลตอบอีเมลกับบริษัทต่างๆเพราะจะได้ไม่ต้องให้แม่เนี่ยนั่งรถเมล์เดินทางไปไปมาๆจนกิจการดีวันดีคืนซึ่งก็เป็นช่วงที่งานทัวร์ของพี่อ้อมีปัญหาพอดิบพอดีเพราะขณะนั้นเนี่ยครับเกิดมีการชุมนุมทางการเมืองขึ้นทำให้ไม่สามารถเดินทางออกนอกประเทศได้เลยตัดสินใจยุติงานทัวร์ออกมาดูแลงานวัดต่อจากคุณแม่อย่างเต็มตัวและเปิดเว็บไซต์งานวัด ดอทคอม ขึ้นมานั่นเองล่ะครับ
ช่วงที่งานแน่นๆเนี่ยอ่ะอย่างทั้งปีสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยมีงานกี่วัน
มีอยู่ปีหนึ่งที่ไม่มี low season เลย peak สุดคือธันวา อ่าเดือนธันวาคมเนี่ยก็คือไม่แทบไม่มีวันหยุดเลยมีวันเดียวเท่านั้นที่ลูกน้องร้องขอชีวิตไม่ใช่ไม่มีงานนะแต่ลูกน้องร้องขอชีวิตว่าเจ๊ขอพักวันหนึ่ง
หนึ่งวันต่อ ค่ะ ว่าขอหยุดเถอะ โอ้โหไม่ไหวเรียกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันนี้แทบไม่ได้หยุดกันเลย
ใช่ค่ะ
งานแน่นมาก
เหนื่อยไหมหรือรู้สึกสนุก
เหนื่อยมากแต่ว่ามันไฟแรงค่ะมีไฟก็อยากจะทำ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 ไปจนแบบคือจะย้อนไปตอนที่เราคุยโทรศัพท์เยอะคุณแม่มาเกาะประตูเกาะหน้าต่างเราไม่มีเวลาแม้แต่จะเงยหน้าไปคุยกับแม่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งเราบอกเฮ้ยเราทำงานขนาดเนี้ยเราไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารักไม่มีเวลาให้กับตัวเองเลยใช่มันต้องก็เลยต้องแบบปรับวิธีคิดนิดนึง
ทำไมเราถึงอยู่ดีๆถึงคิดถึงการที่เราไม่มีเวลาให้กับคนที่เรารักขึ้นมา
มันมีจุดเปลี่ยนค่ะก็คือวันที่คุณแม่เป็นมะเร็งสมองเสียชีวิต
คือพอพอเห็นว่าอ้าวคุณแม่ทำงานหนักสุดท้ายคุณแม่ป่วยคุณแม่เสียชีวิต
ค่ะ
เราเลยเริ่มคิดได้
คืองานไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตอะค่ะเราเราก็ต้องแบ่งก็วันนี้ถ้าแม่ยังอยู่บนท้องฟ้าก็อยากให้แบบว่าให้แม่ฟังนะว่า เราเดินมาไกลถึงจุดนี้ได้
เอาจริงๆนะขนลุกเลยอะ
ทุกวันนี้เชื่อไหมคุณแม่ภูมิใจ
เชื่อค่ะ
ภูมิใจในตัวพี่อ้อว่าแบบนอกจากจะรับสานต่อธุรกิจแล้วยังไม่ทิ้งแล้วยังดูแลขยายต่อเนื่องมาได้จนถึงวันนี้แม้ว่าจะผ่านวิกฤตที่เกิดขึ้นมาแต่เราก็ยังยืนหยัดแล้วก็ไปต่อได้คุณแม่ต้องภูมิใจมาก
ใช่แล้วมันไม่ได้รอดแค่ตัวเราแต่มันหมายถึงว่ารอดทั้งครอบครัว ทั้งพี่น้องแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพ
ถึงแม้ว่าคุณแม่ของพี่อ้อจะไม่ได้อยู่ดูความสำเร็จของลูกสาวแต่พี่อ้อเขายืนยันว่าจะสานต่อธุรกิจงานวัดไม่ให้เลือนหายไปจากคนไทยอย่างแน่นอนครับ
พี่อ้อทำธุรกิจเนี่ยสายหมูปะ
นิดหน่อย
เหรอมีอะไรดีไหนไหนไหนเล่าให้ฟังบ้าง
ก็ คือส่วนตัวอ้อค่ะเป็นคนที่ชอบเรื่องโหราศาสตร์ไทย
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลยบูชา ยันดวงพิชัยสงครามจะเป็นเกราะคุ้มครองปกป้องไม่ให้ภัยอันตรายต่างๆโรคภัยไข้เจ็บถึงตัวเราอะไรอย่างเงี้ยให้แคล้วคลาดปลอดภัยกิจการค้าขายรุ่งเรือง
ไม่ได้นิดละมั้งเพราะว่าหนูรู้มาว่ามีการแบบไหว้แม่ย่านางด้วยเอ๊ะจากขับรถอย่างเงี้ยแม่ย่านางไหว้หน้ารถเรือก็ไหว้หัวเรือแล้วเราจัดงานวัดนี่ยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของชิงช้าสวรรค์เป็นความเชื่อตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นมาเลยอะค่ะเวลาที่เราติดตั้ง
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะตั้งเสากลางเนี่ยเราต้องมีการจุดธูปไหว้
เคยมีใครแบบลองของไหมอะพี่อ้อ
เคยมีครั้งหนึ่งคือแบบว่าลูกน้องอะคนงานมีสาวมาติด
ค่ะ
ค่ะ
พาสาวไปจูจีใต้ม้าหมุน
โอ้
อุ้ย
อ่าก็เหมือนแบบจะอะไรกันอย่างเงี้ยปรากฏว่ายังไม่ทันจะทำอะไรอะค่ะกิ่งต้นตะเคียนแบบใหญ่มากอะค่ะหักลงมากลางหลังคาม้าหมุน
แล้วไง โอ้โห ค่ะ
ผ้าบุงผ้าใบตัวม้าแบบเสียหายเขามาเตือนว่าอย่าทำอะไรแบบนี้บนเครื่องมือทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อันนี้เป็นส่วนของสายมู
ค่ะ
นะกับเรื่องราวการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอะในสถานการณ์สองปีที่ผ่านมาโควิดอะค่ะได้รับผลกระทบแบบไหนยังไงบ้าง
ก็ในช่วงที่เขาห้ามจัดงานเลยอะห้ามมีการชุมนุมห้ามอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนักมาก
ค่ะ คือไม่มีงานเลยไหม
ไม่มีงานเลยมันนิ่งเหมือนแบบว่าอยู่สุญญากาศไปพักใหญ่เลยอะค่ะ
พี่อ้อทำยังไงหมายถึงว่าลูกน้องเอยหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆพวกเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อันดับแรกเราทำใจก่อนทำใจว่าเราไม่ได้โดนคนเดียวมันโดนกันหมดทุกภาคส่วนแล้วก็โชคดีว่าเราเป็นภาพเหมือนใหญ่แต่เราไม่ได้เป็นบริษัทที่ใหญ่โตมากฟิกคอสเราไม่ได้เยอะ
พี่อ้อคิดว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ทำให้เราเนี่ยสืบทอดธุรกิจของคุณแม่มาจนถึงปัจจุบัน
ก็คืออันดับแรกคือเรารักในสิ่งที่เราทำซื่อสัตย์ต่ออาชีพซื่อสัตย์ต่อซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานต่อลูกค้า
ค่ะ
ถ้าตอนนี้คุณผู้ชมที่ดูมาบอกอุ้ยอยากอยากได้งานแบบนี้
ใช่
ไปจัดที่บ้านบ้างไปจัดในงานแต่งงานหรือใดๆก็ตามติดต่อยังไงคะ
ก็เว็บไซต์นะคะชื่อเว็บไซต์งานวัด ดอทคอม นะคะพิมพ์งานวัดภาษาไทยแล้วก็จุด com ภาษาอังกฤษได้เลยแล้วก็มีทั้ง Facebook แล้วก็แฟนเพจนะคะงานวัด ดอทคอม ตรงตัวเลยค่ะได้
ต้องบอกว่าวันนี้สนุกสนานมากๆนะคะได้ความสุขความสนุกสนานเห็นบรรยากาศที่หวนรำลึกถึงในวัยเด็กของเราและที่สำคัญมันได้เป็นการสืบทอดแล้วก็อนุรักษ์งานวัดของไทยอ่ะให้คนรุ่นหลังๆเนี่ยได้มาสัมผัสบรรยากาศที่แบบมีความสุขแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชอบ
นี้
ค่ะ
เห็นแล้วคิดถึงเด็กๆเลย
ชอบ คิดถึงวันหวานของเรา
ค่ะ
กะว่าเนี่ยแหละยังเล่นไม่พอเดี๋ยวต้องไปเล่นต่อ
เอาถ้าอย่างนั้นขอบคุณพี่อ้อก่อนละกันนะคะ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เดี๋ยวชวนพี่อ้อไปสนุกกันต่อเพราะว่ายังไม่ได้เล่นอีกเยอะเลย
แม่มาแล้วเนี่ยมันต้องไม่เสียเที่ยวใช่ไหมล่ะครับจะขับรถไปตามหางานวัดมันก็ยากอยู่งานวัด ดอทคอม เขายกทุกอย่างมาให้ไว้ที่นี่แล้วล่ะครับสะดวกสบายสุดๆถือเป็นการพาสาวเอิร์กเขาย้อนวันๆอีกครั้งเอาให้เต็มที่เอาที่สบายใจ